มาทักทายกันจ้า กับข้าวตอนเย็นนะคะ แกงขี้เหล็กใส่ไก่บ้านจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ไก่บ้านจ้า ใส่ใบขี้เหล็กนะคะ นี่ ทำเสร็จแล้วจ้า มาทักทายกันนะคะ กับข้าวตอนเย็นจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่กะทิ ใบโหระพาจ้ะ นี่จ้า หอมหอม หน้าตาน่าทานมากจ้า ไก่บ้านนะคะ กับข้าวตอนเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า รออย่างเดียว ตักข้าวใส่จาน วันนี้อาจจะกินก่อนลูกๆ จ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะ สวัสดีจ้า